สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ครูจะมาแนะนำนะครับการให้นักเรียนดาวน์โหลดโปรแกรมนะ แอปพลิเคชันนะครับ Stop Motion Studio นะครับ ครูลองดูแล้วมันมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะนี่แอปนี้นะครับ มันจะมีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์นะ เสียตังค์จะเป็นสีม่วงนะครับ เราเอาเวอร์ชันฟรีก็พอนะครับ กดเข้าไปดูที่ตัวแอปนิดนึง มันก็จะเป็นแอปสำหรับการให้เราสร้างวิดีโอ Stop Motion นะครับ ซึ่งครูจะให้ทำเป็นงานโปรเจกต์ของเราเนาะแทนที่ Flipbook นะครับ เพราะว่าครูได้ลองถามดูแล้วหลายคนยังไม่ได้ทำนะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของตัวโปรแกรมมันก่อนนะ ก็แน่นอนครับเป็นโปรแกรมสำหรับการสร้างวิดีโอประเภท Stop Motion นะครับ ตัวนี้นะ ใช้เป็นรูปภาพดินน้ำมันหรือว่าตัวโมเดลต่างๆ ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะจัดแสงนะครับ จัดอะไรได้เลยตามฉากประกอบหลังนะครับ ใช้เป็นสวนเป็นอะไรก็ได้นะครับ อ่ะโอเค โหลดเสร็จแล้ว เรามาดูกันนะครับ เปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะ เป็นแนวนอนนะครับ Motion Studio แล้วก็กด Get Started ไปเลยโอเค มันจะมี Most Recent นะ ชื่อว่า Big Fit นะครับ เขาต้องการที่เข้าถึงกล้องโอเค ต้องการจะเชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่ายให้ ทีนี้อันนี้มันจะเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะครูจะมาแนะนำหน้าตาของโปรแกรมก่อนนะ เห็นไหมฮะ มีทั้งหมดกี่เฟรมครับ ด้านล่างนะ 160 เฟรมนะครับ ซึ่งตัวชิ้นงานอันเนี้ยเขาจะเป็นกระดาษวาดแล้วก็เป็นกระดาษตัดแปะ เราสามารถลอง run ดูนะ มีพื้นเขียวๆด้วย ก็สามารถที่จะมี layer ของเสียงได้ด้วยนะครับ จุดสีฟ้าๆเนี่ยคือเสียงเอฟเฟกต์นะ ส่วนกราฟเล็กๆ ด้านล่างคือเสียง sound ประกอบนะครับ เห็นไหมฮะ คลิปตัวอย่างนี้ก็ครึ่งวินะครับ ครึ่งวิก็เอ้ยครึ่งนาทีขอโทษ ทีนี้เรามาดูของเรากันบ้างนะครับ ขั้นตอนการทำเดี๋ยว stop ก่อน back กลับไปนะครับไปดูที่มงกุฎนะครับ มันจะเป็นพรีเมียมนะ มันจะมีฟีเจอร์ที่มากขึ้น ซึ่งไม่จำเป็นนะครับ ไม่เป็นไร เราเอาแค่พอใช้งานนะครับ แล้วก็รู้หลักการทำงานก็พอสำหรับที่เป็นรูปโคมไฟก็จะเป็นสอนวิธีการนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ใช้การจัดแสง ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะ แต่ครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนพอจะเข้าใจคอนเซปต์แล้ว กลับมาที่หน้า home ต่อครับ ก็กด New Movie นะครับนะฮะมันก็จะขึ้นภาพที่กล้องของเราอย่างนี้ นักเรียนอาจจะหาเป็นขาตั้งหรือว่าที่วางอะไรก็ได้นะครับ มาวางให้ง่าย สมมุติว่านี่ครูมีปากกาอย่างนี้นะ ครูก็จะเล่นแอนิเมชันกับปากกาครูลองถ่ายไป1แชะนะครับที่มุมขวานะครับ กด Record เห็นไหมฮะ มันจะเปลี่ยนเป็นเฟรมที่2/2นะครับครูขยับนิดนึง3/3นะครับ ขยับอย่างนี้ก็ได้อะ4/4อย่างเงี้ยอันนี้เป็นแค่ ตัวอย่างนะครับ6 7เดี๋ยวครูจะทำให้มันหมุนอย่างนี้แล้วกัน8เดี๋ยวครูจะทำรีบๆนะแป๊บหนึ่งนะ9 10 11ซึ่งในความเป็นจริงนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะ Transparent นะครับเห็นไหมฮะมันจะมีภาพจางๆย้อนขึ้นมาว่าเฟรมที่แล้วเราอยู่ที่ไหนอันนี้จะเหมาะมากนะครับกับพวกตัวละครที่มันมีความละเอียดสูงเนี่ยนะครูจะสามารถขยับต่อไปได้โอเคเดี๋ยวต่อไปมันจะอยู่มุมประมาณนี้นะ มันจะทำให้ภาพของเราดู smooth มากขึ้นนะครับตัวมุมซ้ายนะแนะนำให้เปิดไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ move มาก หมุนครบรอบยังเนี่ยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคุณจะลองที่24 เฟรมก่อนแล้วกันเนาะก็คือ1วินาทีในสายตามนุษย์ของเรานะครับ นี่มีสามารถปรับเป็น remote camera ปรับรายละเอียดเยอะๆได้นะ หรือ นี่นะครับแต่หลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอ่ะ เดี๋ยวเราให้ครบ24เฟรมก่อนนะเดี๋ยวเรามาลอง run ดูกันดูนะครับโอเค ครบละ กด run โอเคเห็นไหมเราสามารถที่จะกด run ดูย้อนกลับไปได้ทีนี้ ครูพอใจละครูเมื่อครูทำแค่นี้ก่อนกด back กลับไปครับ ดูนะนี่แค่เริ่มต้นสั้นๆนะครับไป สังเกตว่าเฟรมแรกมันจะไม่ค่อยนี่ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถอัดเสียงได้ด้วยคุณไม่รู้ว่าอัดเสียงซ้อนอัดเสียงได้เปล่านะครูลองกดที่ไมค์นะครับ เราสามารถที่จะพากย์ได้เลยนะครับ อ่ะลองดูนะ ฉันเป็นปากกาฉันกำลังหมุนฉันไม่รู้ว่าฉันจะหมุนไปอย่างไร stop ปึ๊บ done เห็นไหมครับ เสียงมันจะเริ่มจากเฟรมนี้ลองฟังดู ก็ตอนนี้ครูทำ24 เฟรมนะ แต่ว่าเวลานะครับเนื่องจากเป็น stop motion เนาะเวลามันก็จะเป็น 2 วิแล้วนะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ ลองบวกเข้าไปดูนะครับ add image เอารูปภาพภายนอกเข้ามาได้ add credit นะครับ title กับ credit นะวิดีโอหรือจะเอาคลิปมาเพิ่มก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ให้ทำแค่ stop motion ก็พอ อันนี้จะเป็นตัวการตั้งค่ากำหนดเวลานะครับ เห็นไหมฮะ movie speed 5 fps 5 frame per second นะครับ เราสามารถเพิ่มได้ครับ สมมุติว่าครูเพิ่มเป็น 24 เฟรมนะ ลองรันใหม่นะครับ อันนี้ครูไม่กำหนดนะนักเรียน นักเรียนอาจจะทำให้มันสัก 5 เฟรม per second เหมือนเดิมตามเดิมก็ได้ ภาพมันก็จะดูกระตุกหน่อยแต่ว่าจะคลาสสิกนะครับ แล้วเราก็จะได้เวลาเยอะกว่าเนาะเอาเป็นว่าทำตั้งแต่ 5 ถึง 24 แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้สามารถใส่เอฟเฟกต์ fade ได้ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยนฉากนะ ตรงนี้จะเป็นการกำหนดอัตราส่วนของภาพนะครับ เช่น 16:9 3:4 อะไรเงี้ย ซึ่งปัจจุบันจะเป็น 16:9 เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์ต่างๆครับ กรอบต่างๆ ซึ่งเสียตังค์ไม่ต้องเอาก็ได้ครับ เป็น foreground อันนี้เหมือนกันครับ ฟิลเตอร์สีครับ จะได้แค่ขาวดำนะ ไม่เป็นไร เอาธรรมดานะครับ แล้วก็ความละเอียดเอาเป็น HD นะครับ HD เพราะว่า HQ กับ 4K เสียตังค์ แล้วก็ playback นะครับ ก็คือตั้งค่าการเล่น ให้เป็นวนลูปไหม เล่นแค่ last frame หรือเฟรมสุดท้ายนะครับ include live in playback ก็คือให้มันเล่นตลอดเวลา แล้วก็ add pause at the end นะครับ ก็คือให้มันหยุดแล้วสัก 3 วิแล้วค่อยเริ่มใหม่อะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กด done ไป
ฉันเป็นปากกา ฉันกำลังหมุน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะหมุนไป
ก็ เดี๋ยว export ไงเนี่ย กลับไปก่อน ฟึบ สมมุติเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว ไปที่คลิกนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์ export movie ตรงนี้นะ ปุ่มแชร์นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ นักเรียนสามารถที่จะเซฟวิดีโอตรงนี้ได้นะ กดเซฟไปเลยนะครับ นี่นะ ทีนี้โจทย์นะครับ โจทย์ของเราคือให้นักเรียนสร้างแอนิเมชันของตัวเองนะครับ ความยาว ถ้าเป็น 5 เฟรม per second เนี่ย ครูขอสัก อย่างต่ำ1นาทีนะ อย่างต่ำ1นาทีนะครับ ซึ่ง สิ่งที่นักเรียนต้องการจะทำก็คือสามารถทำเป็นแบบวาดรูปก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบสามมิติ ซื้อดินน้ำมันมาปั้น หรือที่บ้านมีตุ๊กตามีโมเดลทำได้เลย หรือถ้าจะใช้คนทำก็ได้ไม่ผิด ต้องม้วนต้นไม้ออกไปถ่ายข้างนอกได้เลยนะครับ create ความสร้างสรรค์เต็มที่ และครูจะรอดูทุกงานนะครับนะสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีสอนนะครับ เป็นโปรเจกต์ทำครูคิดว่านะครับ ในส่วนนี้จะเป็นคะแนนสอบนะครับ นักเรียนในส่วนนี้จะเป็นคะแนนสอบนะครับ จะเป็นคะแนนที่มีน้ำหนักมากที่สุดเลยนะ ก็จะแบ่งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความสวยงาม ระยะเวลานะครับ แล้วก็เนื้อหาด้วยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับครูจะแนะนำการใช้โปรแกรม แล้วก็ให้นักเรียนลองทำดูเลยนะ สวัสดีครับ